สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็มีงานใหม่ล่าสุดนะครับจากทางค่าย FANG DAJING นะครับมาเปิดกล่องให้ได้ดูกันนะครับกับ1:72 กันดั้ม UNICORN นะฮะกล่องนี้เลยนะ ผมเคยรีวิวงานของค่ายนี้ไปกล่องหนึ่งก็ ตัวที่เป็น1:35นะครับจำกันได้ไหม i78 นะครับซึ่งกล่องตัวนั้นนะกล่องมันจะมาเหมือนกล่องพัสดุนะครับแล้วก็ไม่มีตัวหนังสืออะไรมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับกล่องก็ดูดีขึ้นนะเป็นกล่องเขาเรียกว่ากระดาษ เคลือบนะครับกระดาษเคลือบแล้วก็มีตัวหนังสือกำกับมานะครับ ก็ตัวมันก็ไม่ใหญ่เท่ากับ i78 หรอกนะครับเพราะว่ามันคนละสเกลกันนะครับตัวนี้มัน1:75นะครับคิดแล้วนะครับมันเล็กกว่า Perfect Grade นิดนึงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า Perfect Grade เนี่ยมันอยู่ที่1:60ใช่ไหมตัวนี้1:75เพราะฉะนั้นตัวมันจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรมากนะครับแต่ด้วยที่ว่าสเกลของ UNICORN จริงๆแล้วเนี่ยตัวมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็อาจจะตัว ดูแล้วเหมือนเป็นพวก Perfect Grade ทั่วๆไปนะครับขนาดประมาณนั้นเลยนะฮะอ่ะแต่คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่างานเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับซึ่งงานตัวนี้นะฮะก็ pre-order ที่ราคา 1,250 บาทนะครับจากร้าน P Model นะครับก็ร้านนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้เขาชื่อว่า P Gundam นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น P Model แล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านสำหรับซื้อพวกงานพลาสติก model kit นะครับผมก็แนะนำร้านนี้เลย P Model นะครับติดตามได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะฮะอ่ะ ตัวนี้นะครับเปิดออกมาแผงจุกๆนะครับคู่มือนะฮะก็เป็นตัวเลขนะครับข้างหน้านะก็เป็นเล่มขาวๆนะผมเปิดไปดูรอบนึงแล้วแหละนะครับรู้สึกว่าการประกอบนะครับคู่มือในการประกอบของเขานะฮะจะ เหมือนกับไปก๊อปมา <laughs> ไปก๊อปของบันไดมานะครับความรู้สึกนะความรู้สึกแต่ว่าตัว มีการดัดแปลงตรงที่ว่าตัว ชิ้นงานเนี่ยนะครับพวก C พวก B อะไรพวกนี้นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นสไตล์เขานะฮะ เรียกว่าก็ดูง่ายขึ้นนิดนึงนะฮะส่วนหน้าแรกๆนะครับผมงงว่ามันมีชิ้นส่วนนะครับแบบเนี้ย นะเป็นชิ้นส่วนรูปงานมาเลยนะฮะซึ่งบอกตามตรงกันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับเป็นการถ่ายแบบมืดๆมานะฮะมองไม่เห็นรายละเอียดเลยและให้ดูทำไมก็ไม่รู้นะครับ นะ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับหน้าสุดท้ายเดี๋ยวดู หน้าสุดท้ายเนี่ยมันจะมี การติดดีคอมาด้วยนะครับนิดนึงดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับดูไม่รู้เรื่องเลยแต่รวมๆแล้วคู่มือก็พยายามนะครับพยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะผมแอบเห็นตรงหน้ากล่องนะครับทางร้าน เนี่ยเขาติดสติ๊กเกอร์มานะครับว่า คู่มือ RG นะครับยูนิคอร์นก็คือเรียวเกตนะฮะอาจจะช่วยในการประกอบคุณได้แสดงว่าผมเดาว่าตัวเนี้ย น่าจะเป็นการก๊อป ตัว Unicorn Real Grade มานะครับผมเดานะเพราะผมก็ไม่เคยต่อนะครับไอ Unicorn Real Grade เนี่ยนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูแผงกันหน่อยดีกว่านะครับ แผงเนี่ยมีกี่แผงเดี๋ยวผมขอนับตรงนี้ก่อนแล้วกันลืมนะ3 2 3 3 4 3 5 3 6 3 7 37แผงเองเหรอ นะครับตัวขนาดนี้นะครับมีแผงแค่นี้เองเหรอมาดูกันเลยนะครับ37นะ แหมหวยเพิ่งออกเมื่อวานด้วยนะ37นะ33 34 35อ่ะ แผงนับตามคู่มือไม่เข้ากันนะครับ เริ่มงงแล้วนะฮะแต่ที่แปลกใจตรงที่ว่า มันมี part ใสมานะครับ ซึ่ง part ใสเนี่ย แน่นอนฮะไม่ใช่ไซโคเฟรมครับ ไซโคเฟรมของยูนิคอร์นมันจะเป็นสีชมพูแดงๆนี่นะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นเกราะชั้นนอกนะครับเนี่ยผมจำได้เลยนะเป็นเกราะชั้นนอกคืออะไรโอ้นี่ไง ใช่ครับแผงเบิ้ลซ้ำกันนะฮะเป็นแบบใสกับแบบมีสีนะครับ ซึ่ง แล้วทำไมแผงถึงไม่ครบนะครับอันนี้ผมอาจจะนับผิดนะฮะอาจจะนับผิดนะครับเดี๋ยวต้อง รื้อมาดูแล้วกันนะฮะรื้อมาดูก่อนนะครับว่าแผงอะไรมันขาดหายไปยังไงนะ โอ้โหแล้วสีขาวมี2เฉดว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันแบบชัดๆเลยนะครับแกะออกมาดีกว่านะครับมานั่งดูว่าเอ๊ะทำไมแผงมันมาอย่างนี้นะ สักครู่เดียวนะครับ อ่ะก็จำแนกแยกสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ครบตามจำนวนที่คู่มือระบุเอาไว้นะฮะก็ทั้งหมด37แผงด้วยกันนะครับได้ครบทุกแผงแหละนะฮะซึ่งต้องบอกกันว่านะครับแผงกล่องนี้นะครับมันให้มา2แบบนะ ก็คือ แบบแรกเลยก็คือแบบที่มี พาใสนะครับที่เป็นตัวเกราะนะฮะตัวเกราะนะครับ อย่างเช่นเนี่ยพวกชิ้นส่วนขาอะไรพวกนี้นะฮะ มันจะเบิ้ล พาใสมาให้หมดเลยนะครับที่เป็นชิ้นเกราะด้านนอกนะครับเป็นเบิ้ลพาใสมาให้หมดเลยนะครับสำหรับชิ้นสีขาวนะแล้วก็จะมีนะครับ แผงหนึ่งที่เป็นสีนะฮะอย่างเช่นเนี่ยแผงเดียวเลย แผงเนี้ยนะครับแผงนี้นะแผงนี้จะเป็นชิ้นส่วนตรงเท้าแล้วก็เป็น ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับมันเบิ้ลสีกรมท่ามาให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะเจอแจ็คพอตนะครับสังเกตไหมชิ้นนี้ที่ผมติดกาวไว้คือมันหลุดจากแผงนะครับส่วนชิ้นนี้ที่แพ็คมาด้วยกันมันแพ็คคนละซองกันมานะชิ้นนี้ที่เบิ้ลด้วยกันนะครับชิ้นที่หลุดเหมือนกันนะฮะแต่หายไปเลย นะแล้วชิ้นนี้ต้องใช้ด้วยนะครับถ้าไม่ใช้ก็ใช้ชิ้นนู้นก็ได้แหละแต่สีมันจะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองถามทางร้านดูว่าเขาเคลมได้ไหมนะครับมันหายไปชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ part ที่เป็น ไซโคเฟรมนะครับอันนี้จะไม่เบิ้ลมาให้นะครับอันนี้จะมีมาให้แค่นี้เองแต่สีไซโคเฟรมนะครับบอกให้ว่ามันค่อนข้างพิเศษกว่า สีปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าแต่ละแผงเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ มาดูคู่มือกันอีกทีนะครับหน้าที่ผมบอกนะครับก็คือหน้าพวกนี้นะฮะ มันถ่ายมาดำๆเนี่ยมันไม่รู้มันให้ดูอะไรนะครับมันดูไม่ออกจริงๆนะเห็นไหม มืดตึ๊บไปหมดเลยนะครับเหมือนไม่มีประโยชน์นะครับ ส่วนการประกอบเนี่ยนะฮะผมดูแล้วเนี่ยน่าจะก๊อปของบันไดมานะครับสำหรับตัวรูปต่างๆแล้วก็มาเปลี่ยนตัวอักษรเอาเล็กน้อยนะครับแค่นี้เองนะก็มีหลายหน้าอยู่นะ มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย26 หน้าเลยทีเดียวนะครับหน้าสุดท้ายก็เป็นการติด decal นะครับซึ่งมีตัวหนังสือกำกับเล็กๆเนี่ยดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับอ่ะอันนี้ก็อาศัยเดาเอานะครับว่าจะติดยังไง decal นะครับจะเป็น decal น้ำนะเอาเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวยังไงล่ะอ้าวหายโอ้ โห ตกกระจายหมดเลยนึกว่าสติกเกอร์ฟอยล์หายนะครับมันมี decal น้ำกับสติกเกอร์ฟอยล์มานะครับจะเป็นสีทองตรงเขาแล้วก็ให้ตามา3อันเลยนะสงสัยกลัวว่าแปะแล้วเสียนะเลยให้มาเผื่อนะครับแล้วก็ให้ตรงเขามานะอ่ะซึ่งตรงเขาตรงนี้ผมคิดว่าผมจะ ไม่ติดหรอกนะครับเพิ่มผมจะพ่นสีไปเลยด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวดูก่อนดูอารมณ์ก่อนนะครับ decal น้ำนะฮะนี่เลยชิ้นหนึ่งนะฮะไม่เละไม่ใหญ่มากนะครับ นะแกะออกมาดูดีกว่า นี่นะครับ decal น้ำเนี่ยจะเน้นเป็นสีแดงนะครับ นะก็ ใครชอบติดก็น่าจะสนุกอยู่นะครับตรงนี้น่าจะเป็นการติดหัวไหล่ข้างเดียว นะซึ่งผมไม่ชอบนะครับไม่ใช่ไม่ชอบดิผมชอบนะแต่ผมขี้เกียจนะฮะ ผมขี้เกียจ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆผมไม่ติดหรอกนะครับ เก็บรวมกันไปเลย เดี๋ยวหาย เดี๋ยวตกหายอีก ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงกันดีกว่านะฮะ เริ่มที่ part ใสนะครับ สีเขียวแผงเดียวเล็กๆนะครับ ที่แผงเขียนว่า G3 นะครับ แต่ในคู่มือเนี่ยมันเขียนว่า G1 นะ มีแผงเดียวนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ในส่วนของตรงลูกตากับตรงหัวนั่นแหละนะครับ1แผงด้วยกันเล็กๆนะครับ ก็เรียกว่าตัวแผงสีของแผงก็ถือว่าไม่ได้ มีฟองอากาศอะไรมากนะ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแผงนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ แผงที่มาแผงเดียวอีกเช่นกันนะครับ ก็คือ backpack นะครับ แผง L2 นะก็จะมีในส่วนของตรงเท้ามานะครับ ตรงเท้าแล้วก็ backpack นะฮะซึ่งสีเนี่ยสีตรงตามตัว Unicorn นะครับ เป็นสีออกกรมท่านะฮะ ตัวแผงเป็นแบบไหนมาดูด้านหลังกันหน่อย ก็ ไม่ค่อยเป็น undergrade แล้วกันนะครับ เท่าที่ดูนะ ไม่ค่อยเป็น undergrade นะครับ รายละเอียดที่ตัวชิ้นงานก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ไม่ได้คมกริบๆนะ นะครับ พอใช้ได้แล้วกันนะก็ยังมีร่องมีอะไรให้เราสามารถหยอดพันลายได้อยู่ นะครับ แผงต่อไปนะครับ แผง G2 นะครับ เป็นแผงที่ผมบอกว่ามีปัญหาคือชิ้นงานมันหายไปชิ้นหนึ่ง นะชิ้นงานมันหายไปชิ้นหนึ่งนะครับ ดูในถุงแล้วก็ไม่มีนะครับ ซึ่งอีกแผงหนึ่งให้เบิ้ลให้มานะครับ สีมันจะต่างกันเห็นไหม สีมันจะต่างกัน ซึ่งที่ผมบอกว่าผม ไม่ชอบแผงเนี่ยเพราะว่าตัวเท้าเนี่ย อันนี้เป็นเท้าด้านบนนะครับ สีแบบนี้นะ ส่วนเท้าด้านล่างนะครับ เป็นสีนี้ก็คือใกล้เคียงกันนะ แต่คนละสีนะครับ สีใกล้เคียงกัน นะเนี่ยใต้เท้านะครับ กับบนเท้าเนี่ยโอเค ถ้าใช้อันนี้สีมันก็ใกล้เคียงกันอยู่ แต่ถ้าเกิดเอา ข้างบนของเท้านะครับ มาใช้แผงเนี้ย สีมันต่างกันเยอะไปหน่อยอ่ะมันออกเขียวไปเลยนะครับ มันดูไม่เหมือนยังไงไม่รู้นะฮะ นะสำหรับแผงนี้นะ อ่ะ แล้วก็เป็นตัว magazine นะครับ magazine ของตัวแมกนัมมันนะครับปืนมันเนี่ยนะซึ่งตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวMaster Grade ที่เคยต่อนะ มันจะเป็นชิ้นเดียวกันมันจะเป็นแยกชิ้นมานะฮะมันจะไม่ใช่ชิ้นเดียวแบบนี้นะอันนี้เหมือนตัว high grade หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับอ่ะ อีกหนึ่งต่อไปนะครับจะเป็นพวกแผงโครงต่างๆนะครับ มันก็มีมาหลายแผงนะเอามาให้ดูแค่แผง2แผงก็พอจะยุ่งอะไรดับเบล เนี่ยมันยุ่งเนี่ยคอยเกี่ยวเนี่ย อ่ะ ดูแผงนี้นะฮะเห็นได้เลยว่าเป็นมือนะครับ ซึ่งมือเนี่ยจะเป็นแบบ fix มาแล้วนะครับ เป็นแบบแม่แบบกำนะฮะแบบถืออาวุธต่างๆนะครับ ไม่มีแบบที่นิ้วขยับได้นะครับ เป็นข้อนะ นะครับ ตัวโครงเนี่ยผมกลับมองว่ามันเหมือนตัว Master Grade ที่เคยต่อนะครับ ชิ้นงานแยกมาประมาณนี้เลย นะซึ่งพลาสติกนะครับก็ถามว่า ดูแล้วรู้สึกยังไงก็ ถือว่าไม่ได้แย่นะ ตัวพลาสติกไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็ พวกลายต่างๆเนี่ยนะครับ พวกรายละเอียดต่างๆก็ไม่ได้แย่นะครับ นะ สำหรับตัวโครงนะครับ ใช้ได้นะครับสำหรับสีโครงต่างๆเป็น undergrade ไหมก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับเห็นมีนิดหน่อยๆนะฮะ มันก็พอมีบ้างที่เป็น undergrade อ่ะสำหรับแผงโครง ทีนี้เรามาดูแผงเกราะกันหน่อยนะครับซึ่งมีมาเยอะอยู่นะ มีมาเยอะอยู่แต่พยายามจะเข้ามาให้ดูก่อนละกันนะครับ นะมันเป็นทั้ง สีขาวและ part ใสนะครับมันเบิ้ลๆกันมานี่แหละนะฮะก็เรียกว่าตรงที่เป็นสีขาวทั้งหมดเนี่ยจะมี part ใสมาให้ทั้งหมดเลย เอาเล็กๆมาดูเนาะ นี่แล้วกัน แผงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนตรงข้อเท้านะครับข้อเท้าตรงหน้าเท้า นะฮะ นี่เลยนะ ซึ่งสังเกตดีๆนะครับผมก็เห็นได้ว่าสีเนี่ยนะครับมันคนละสีกันนะ เห็นไหมมีขาวแบบนวลๆกับขาวที่เป็นขาวสว่างเลยนะครับเห็นไหมเห็นความต่างไหม นะมันให้มา2เฉดนะครับมันให้มา2เฉดด้วยกันนะฮะแล้วก็ยังให้แผงเบิ้ลมาเป็น part ใสแบบนี้ด้วย นะจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเกาะ part ใสนะแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ย part ใสมันกลับดูดีกว่าตัวชิ้นเนี้ย สงสัยผมจะประกอบ part ใสใส่เข้าไปว่ะ เนี่ย part ใสมันดูดีนะครับสำหรับกล่องนี้เลย มาดูอันอื่นดิ เนี่ยดูตรงเกราะตรงข้างขาเนี่ยนะครับตรงต้นขาแล้วกันนะ นี่แล้วก็ part ใส นะผมกลับชอบ part ใสกล่องนี้มากกว่าว่ะ ว่าแล้วนะครับเดี๋ยวตอนประกอบจริงผม ประกอบ part ใสดีกว่า นะหรือจะอย่างละครึ่งดี part ใสครึ่งหนึ่งนะครับ part ขาวครึ่งหนึ่งดี <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะ ยังมีอีกหลายแผงนะครับที่มันให้มาเนี่ย ทีนี้มาดูแผงชุดสุดท้ายนะครับที่เป็น ไซโคเฟรมเนี่ยนะครับแผงชุดเนี้ยนะฮะที่ผมบอกว่าสีมันค่อนข้างแปลกกว่านะครับแปลกกว่าตัว Master Grade ที่เคยต่อนะครับก็คือ part เนี่ยมันจะเป็นแบบประกายด้วยดูยังไงชัดๆดี ดูแผงเดียวก็พอเนาะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมว่า สีของมันนะครับเป็นออกสีส้มๆชมพูชมพูเนาะแล้วก็มีเกล็ดนะครับเรียกว่ากากเพชรดีกว่า มีกากเพชรอยู่ข้างในนะครับเป็นระยิบระยับด้วยนะ ผมว่านะถ้าเกิดเรามองเห็นถ้าเกิดเรามองแบบชิ้นเต็มๆเราจะเห็นกากเพชรเยอะนะแต่ถ้าเกิดประกอบเข้าไปในตัวแล้วเนี่ยมันโดน part สีขาวทับนะครับมันจะเห็นแค่ไซโคเฟรมนิดๆหน่อยๆนะผมมองว่ามันจะเห็นไม่ชัดนะครับถ้าเราใส่ part ใส่เข้าไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเห็นกากเพชรได้ชัดกว่า นะเพราะฉะนั้นผมคิดได้แล้วนะครับผมจะประกอบ ที่ตัว part ใสแล้วกันตัวนี้นี่เห็นไหมอันนี้ชัดเจนเลย เป็นกากเพชรนะครับแล้วไม่ได้มีน้อยๆนะแบบจัดเต็มมาเลยนะแล้วก็เนื้อพลาสติกตัวนี้ผมกลับคิดว่าเฮ้ยมันดูเนื้อพลาสติกมันดูดีว่ะ ดูไม่ง่อยอ่ะดูไม่ก็หลงโป้งอ่ะนะครับดูดีใช้ได้เลยนะครับ นะ อ่ะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวประกอบจริงนะฮะผมจะใช้ part ใสกันแล้วกัน นะเพื่อจะได้เห็นไซโคเฟรมแบบชัดๆนะครับว่าออกมาแล้วมันจะเห็นชัดแค่ไหน นะฮะก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่ ยุ่งทุกงานนะก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunpla ด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดกระดิ่งรอกันไปได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเอ้ย ทำไม ไม่พอใจอ่ะไม่พอใจอ่ะฮะไม่พอใจอ่ะ